อันนี้มนุษย์ป้าของเราก่อนครูป้องนะครับมีมนุษย์ป้าก็ต้องมีมนุษย์ลุงอันนี้เล่นเป็นหัวครูป้อง
เลยเหรอ
อันนี้จะย้อนกลับไปประมาณ 80 90 แฟนฉันกลุ่ม
อ่ะ feel นะ
ไม่แฟนมากถ้าเต้นเป็นไงคิดเมื่อไหร่
จึงเมื่อกี้
ตอนนี้ยังไม่พร้อมเลยไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างหนึ่ง
เออด่าอีป้านั่นน่ะ
ในร้านเสร็จแล้วหนูก็แบบทำกลัวตีนแม่หนูก็วางตังอะไรหนูก็แบบ
จ่ายเงินไม่ครบ
เชิดช่วงที่หนูเดินผ่านอ่ะป้าแม่ก็เดินออกมาเป็นแบบ
เออ โทษนะ
ว้าว ตอนนี้นะจ๊ะคือเปิดรายการก่อนว่าสวัสดีค่ะนะคะวันนี้พบกับเบื้องหลังการถ่าย MV
ปิดเสียงนิดนึง
ไม่รู้เรื่องเลยมั้งเคยทำงานในวงการปะเนี่ย
ไม่เคยไง
เปิดเพลงนี้ดิ
นอกจากวิ่งยาแล้วอะ
เปิดเพลงนี้ดิ
อะไรเองตองเขาจะเปิดรายการ
ตอนนี้มาดูเบื้องหลังการถ่าย MV มนุษย์ป้าของเรานะคะซึ่งปล่อยไปแล้ววันนั้นถ่ายหนึ่งวันอีกวันหนึ่งปล่อยเลยเพราะว่าเลิกแต่วันนี้เราต้องถ่าย MV แล้วแหละเพราะว่ามันต้องมีอันนี้มนุษย์ป้าของเราอันนี้มนุษย์ป้าของเราก่อนครูป้องนะคะเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาของเราครูป้องก็รับงานในวงการด้วยใช่ไหมคะนี่ได้ตัวแม่มาเลยมนุษย์ป้าของจริงเดี๋ยวมาดู acting อ่ะมีมนุษย์ป้าก็ต้องมีมนุษย์ลุงอันนี้เล่นเป็น หัวครูป้อง มา
เลยเหรอ
อันนี้เราก็เริ่มแต่งลงแต่งหน้ากันแล้วจ้า location เราอยู่ที่ไม่ต้องพูดชื่อเพราะว่าเขาคิดตังค์ปะ อ๋อโอเคประมาณนั้น
เต็ม
ตัดออก
ตัดออก ตอนนี้ก็ได้ช่างเหมือนเดิมนะคะอ้ำแต่งหน้าเป็นดาแซฟ หนูชื่ออะไรลูก
ธันวาค่ะ
ธันวา มาเห็นไหมนะมัมเป็นตัวมัมเหรอ
แม่
เออมา
แดนเซอร์ของเราอาจจะไม่เคยแนะนำชื่อเอะเละ เป็นอิสมีนคือเอ๊ะเละ แต่อันนี้ทั้งสองของเราเป็นทุกอย่างเป็นแดนเซอร์ด้วยแดนเซอร์ป๋าเอกด้วยบางวันป๋าเอกไม่ว่างเป็นป๋าเอกให้ด้วย costume ของเราอาชีอาชาชื่ออะไรลูก
โดครับ
โดคนนี้ มีอยากค่ะนี่เป็นสไตล์แบบวันนี้เป็นสไตล์อะไร
สไตล์วันสไตล์พุ่งอยู่แล้วสไตล์ตัวเด็กปะ
อันนี้มันไม่เชิงแหวน
ไม่เชิงแวน
แล้วก็ไม่ใช่ Y2K
อ่าฮะ
อันนี้จะย้อนกลับไปประมาณ 80 90 90ไหมยุคกูเนี่ย90
มัน ใส่90แล้วก็เป็นช่วงของเด็กๆที่เป็นโซนแบบ
แฟนฉันกรุ๊ป
อ่ะ feel นะ
ไม่แฟนมาก ก็เป็นแบบอะไรอย่างนี้เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ให้เห็นใน MV นะจ๊ะอันนี้ก็เสื้อผงเสื้อผ้า รองเท้า อันนี้คือแดนเซอร์ของเราจ้า ห่างหายไปนานนะคะน้องมันกับน้องโดมกระโดดตึกทำไมวันนั้น
อย่า shot feel มึงนี่มันเป็นคนไม่เลิก
เดี๋ยวดูกันเลยว่าวันนี้ถ้าเต้นเป็นไงคิดเมื่อไหร่
จึงเมื่อกี้
ตอนนี้ยังไม่พร้อมเลยไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวไปดูข้างใน จำได้ไหมใครจำคนนี้ได้บ้าง วิกเตอร์จากรายการทรงเอ ไม่ใช่ผู้ชนะ19ทิศนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเดี๋ยวให้ดูว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วก็ MV ปล่อยเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวไม่ได้รอต่อนะรอเลิกเมื่อวันนั้นถ่าย MV ถ่ายตัดเพลงอยู่กำลังอัดเพลง อาจารย์หนูต้องปล่อยเพลงอ่ะอยากดูเลิกว่าปล่อยวันไหนดี พรุ่งนี้บ่าย 3ก็โอเคทำเลยทำเลยร้องไปตัดไป อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันจ้า
แล้วก็ของเราครับ สู้ๆนะมุสา
ต้องเดินอย่างนี้ปะ
บิดให้สุด
อันนี้เป็นซีนแรกนะจ๊ะไม่ใช่ซีนแรกเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บกรุบเก็บเต้นจุบๆจิบๆ
มีคนโทรมา
เหวย เหวย
เก่ามาก
เหวยๆแต่สมัยก่อนต้องเหวย
แก่สุด
พี่จ๋าพี่ยืน ข้าง
เรื่องมันมีอยู่ว่า ทางบ้าน
ก็ไม่อยากจะมองแต่พอตัวหรือป้ายจะลองค่ะไม่เผื่อนะคะ อุ้ย อุ้ย เลยหน้ากูเหมือนใครรู้ป่ะ Capture Capture สุชาติอันนี้จะใช้นิดเดียวแหละใช่ป่ะ
ใช่ตัดสลับ
เดี๋ยวเอาอีก ไม่ขอเป็นมุมอื่นสูงได้ไหม
พอแล้วอันนี้พอแล้ว
มา5 คน5 คน
มันมีต้องหลายโลพันประตูสะพานไง
รอบหนึ่งไป ด่าอีป้านั่นน่ะ
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้6ชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่1ระดับ1หลอด219 บาท SPF 50 PA บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า ไปไหนอะไปไหน เคยกินบ้าแบบผงๆอ่ะ
โอเคไหมคะได้เนาะ
เดี๋ยวนี้ของแบบโบราณหายากอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่60,000เท่าไหร่ไม่รู้
โอ้โห
แล้วหยุดทำทำไมกูไม่เข้าใจขนมโบราณอ่ะ
อะไรดีๆหยุดหมดแล้ว
เออใครเคยไอ้นี่มั่งกินไอ้นี่บ้างห่อมันเป็นไงนะหนูมาดูสิ
สีเหลือง
สีเหลืองๆเนี่ย มันอันละประมาณ 2 บาท
ป๊อปซ่าปะ ป๊อปซ่า
ชื่ออะไรนะป๊อปซ่าอันละ2 บาทแล้วเพื่อนอ่ะชอบไอ้นี่หมดแล้วก็มาจุ่มของเราแล้วน้ำลายอ่ะกูต้องเทออกไปล้างใหม่แล้วกูเข้ามาใส่เหมือนเดิมอ่ะ
ซื้อใหม่ซะ2 บาท
เออ
ฉันอมด้วยกันหมดแล้ว
จริงเหรอ อมลูกอมแล้วเพื่อนก็ยืนถืออย่างเงี้ยแล้วมึง เธอลูกอมยังไม่อะไรครับ
จอบดีกว่า
เอาพี่คนเดียวใช่ปะ
เสร็จแล้วหนูก็แบบทำครัวตีนแม่หนูก็วางตังอะไรหนูก็แบบ
จ่ายเงินไม่ครบ
เชิด แล้วหนูก็เดินแบบอะไรเงี้ยแล้วช่วงที่หนูเดินผ่านอ่ะป้าแม่ก็เดินออกมาเป็นแบบ มึงมาทำอย่างนี้ได้ร้านกูได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเป็น feel อ่ะสมมติแม่ลำด่ามาไอ้เย็นโน่นนี่นั่นเงี้ย เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ แล้วหนูก็เดินเข้ามาใส่ ได้ เออดีผ่าน
เอาท่าง่ายๆเป็นไงล่ะอีดอกง่ายเชียร์แว็กทั้งเพลง
มานคิดท่าเต้นน่ะอันเก่าอ่ะมันยากเอาที่ TikTok เต้นได้นี่ใครก็เต้นไม่ได้ตอนนี้
TikTok เต้นได้ดอกได้ไหมล่ะเนี่ยได้ไหมล่ะเนี่ย คอยดูนะคะดูพี่นะคะ ดูพี่นะคะ
ไม่ได้ว่ะ
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมันทูทีดีๆล่ะเดี๋ยวนี้เขาจะแต่ไดเกียวกันทั้งนั้นแหละพอใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติด
พอใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย คัด
ได้เลยได้
เออได้เลยเออท่านี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาหลักไว้ฝั่งนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ทิ้งน้ำหนักไว้ฝั่งนี้นะ
มันจะล้มอ่ะ
เออ
นี่นะรอบวงเต็มวง
และให้เป็นรอบวงอะ
มืออย่างนี้
ไป
แบบว่ามาหรือคะหรือคะหรือคะ
ว่างมากเหรอคะหรือคะหรือคะ
คนประเภทเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่าอะไรนะเดินหาป้าสวัสดี
ลีลีเข้าสามสอง
นี่ครับสวัสดีครับป้าไปร้านกาแฟ cut
แค่นี้
แค่นี้นะโอเคไหม cut ที่เท่านี้นะ
สองคิว สองเลย
ดูอะไรจ๊ะดูอะไร
คิว
มองอะไรทำอะไรเอ่ย
โอเคไป อีกอันหนึ่งเลย
ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยวนะ
3 2 1
อะไรมองอะไรจ๊ะ
เอ้ย
อะไร แล้วการหลังก็เหลือเฟือก ลัวหน่อย5 6 7 8
จอ ว้าย
สองต้มน้ำเลยมึงต้มน้ำเลย
4 3 2
แค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้ก็เป็นซีนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะซึ่งจริงๆไม่ได้อยู่ใน breakdown ไม่อยู่ใน
เทค
อะไร
เส้น
ควย
ตาราง
ที่เรียนนิเทศเขาต้องมีอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
Storyboard
storyboard อันนี้ซีนนี้เกิดขึ้นเพราะอีนี่แท้ๆชอบทำชุดมาก
ไม่แต่มันมีจังหวะหนึ่ง อีชีหันมาถามหนูว่า ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ
เอาฝากติดตามด้วยนะคะอันนี้ไม่รู้อันไหนจะ on ก่อนอันนี้น่าจะ on หลังหรือ on ก่อน
MV แล้วจะ on ก่อน
MV น่าจะ on ก่อนก็เป็นความแบบตั้งใจจริงๆนะคะกับการทำเพลงมนุษย์ป้าอะไรเงี้ยต้องขอบคุณหลายๆคนที่มาช่วยกันวันนี้เราทุกคนคือรักเอมมากคือมาด้วยใจจริงๆ
ฮะ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นแดนเซอร์เป็น costume ช่างแต่งหน้าทำผม
ละ
ขอบคุณเด้อรู้ว่าเขิน
โอเค
thank you ขอบคุณนะขอบคุณมากๆ
คำเดียวที่พี่เอ็มจะมอบให้ก็คือ
งานบุญไม่ได้ให้ มีแต่พรให้สวยๆ
ฝากติดตามด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ตัวแม่ตัวหนังเรื่องรักสิทธิ์รู้เรื่องชีวิตกูดีมากกว่าแม่กูอีกเอายังอีกยังจะสอนกูสะเพกูอีกหลงไปผิดยังจะจริตพูดต่อสารแหน่จริงๆแก่เวรพอถ้าไปเส้นของกูก็ไม่อยากจะมองกูก็สร้างพอตัวหรือว่าป้าอยากจะหลอก นี่เกี่ยวนะคะเล่นแบบ